กราบสบายดีและสวัสดีปะลุง FC หมดสุขุสุคนพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะ ต่างประเทศนอกประเทศสบายดีสุขุสุคนพี่น้องพบพ่อกับอึ่งมานี่ กาสีหื้อนี่ ตะไคร่นี่พี่น้อง ตะไคร่นี่สีเปะอ้อมเห็ดคอกเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ สีเหลืองจังเนาะคือสิบ่ได้ค่อยใช้งานแต่ก่อนเนาะ เอาไปสิเข้า ตอนนี้เขาก็เฮ็ดทั่วทางด้านนั้นเรียบร้อยแล้วเขาก็บ่ได้หื้อเอาเขาก็ สิหื้อไว้เนาะพี่น้อง แอมคอกเป็ดคอกไก่ก็ได้เนาะ โอเคอยู่พี่น้องยังใช้งานได้อยู่2-3 ปีเลยแหละพี่น้อง โอเคแนมเห็นหมู่เพิ่นมาแล้วพี่น้องเสี่ยวจอนเพิ่นมาแล้วพี่น้องเพิ่นสิเมื่อพุ่นแหละหน้าซ้ายพุ่นแหละ ไปเฮาสิไปทักทายเพิ่นหน่อยหนึง ก็สิเอาหน่อไม้ฝากต้อนเพิ่นเนาะ เมื่อเอาบุญเอาศีลนำกันพี่น้องแถวบ้านเพิ่นก็สิอึดแน่หน่อไม้แถวนาซ้ายพุ่นแหละแถวนาลูกเขียนเนาะ แล้วบุญแล้วศีลเพิ่นก็สิมาใหม่เบิ่งเนาะเด็กเพิ่นมาเลยพี่น้องไปดูชมกันเลยน้อย แล้วมาน้อยงามก็บ่ปันให้จักโตเนาะ
นั่นจะไปตายจะนมันลูกอย่างนี้
<laughs> เสียวไก่เปลี่ยนเอากะ
เอาเลยเจ้าบ่มีมาดอกมาอยู่เขากันกับเฮาอะไรเนาะเฮ้ย
แล้วมันก็ มันบ่ได้เป็นลูกเป็นเต้าของเขา
แม่นอะไรแบบว่ามันกินข้าวกับบ่แซ่บนะเฮาปล่อยใส่กับข้าวกับกินกับป้าไปได้เต็มกระทง
หายเถอะ
บ่มีกล่องใส่
ดอกเอ้ย บ่เปล่าเปล่าอีกเนาะลูกเราไปหาอยู่เนาะ
พอแล้วเฮ้ยพอแล้ว
พอบ่
พ่อบ่เฮ้ย
พอติ
ก็
เอาไว้ไปห้อย
ได้ใช้หอกกับอัน
แต่ว่าคือยังบ่เห็นห้อยวะ
ค่อยเลยไปกับหลานเขานี่
สบายดีพี่น้องเลยจอน
เอ้ยสบายดีพี่น้องทั้งหมูทั้งหมา
สบายดีพี่น้อง
<laughs> โอ้มากะสี่ห้าตัว
มาน้อยพี่น้องมาน้อยเสี่ยวพี่น้องป้าห้าโตพี่น้องเอ้ย
เอามาหน่อยมาให้ลูก
ตัวงามเนาะ
นี่ ป้า อีเละอีเละอีเละ
เดี๋ยวจะ
ได้บัตรหน้า
เป็น
มีแพนด้าป่ะ
ให้เลยเด้อ
ตะแพงเด้พี่น้อง
เดี๋ยวจะมีแพนด้า
สื่อมันนะ
เดี๋ยวจะมีแพนด้าว่ามันเป็นการค้าปันดัน
เออแม่นั่นแหละ งามดีห้าโตนี่
เด็กน้อยอุ้มแต่มันยังน้อยๆคุณ
ว้า แพงอยู่เนาะงามเลยพี่น้องเอ้ย เฮาเราจะมีลูกมาแล้วพี่น้องเบิดแบบว่า
แลกกันหน่อไม้กับมะกล้วยพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนี้ก็เตรียมสิมื้อละพร้าวขนาดเนาะ
เอาแล้วสายแล้ว สายแห้งเลย
อ้าว
ไม่ยังอันนี้
ไป
โอ้ยบักกล้วยนี่
ไม่จะมาตอนเลย
เออกล้วยอันนี้ได้ซะ
จะมาตอน
นี่ก็ไปตอง
เอาพี่ดีไปเก็บเอาใครใส่ห่อเข่าค่ะ
เออมะเพ็ดดิบเด้มาบ่
ไปบ่ ไปเก็บเอาคนเดียวเลย
พาไปใช้มะเพ็ดดิบก็มีมะแข้ง
เอาใส่ห่อเข่าป้าเธอเผาเมื่อนี่เนาะขึ้นรถแหละ
มะเขือ โอ้
เฮ้ยคือเอาหลายแถ
เก็บมะเพ็ดดิบก่อนเด้หลังเฮือนสังลี
คือเอาหลายแถบกล้วยจากวีเอ็นน่ะนะ
กล้วยวีหนึ่ง
อุ้ยมันน้อยเฮ้ยก็บ่เอา
บ่มีกล้องซ้ำเนาะ
โอ้ยพ่อไอ้ว่าห่อกระต้มนะ มาที่ใช่เลย
เพื่อนจะมา
<laughs> บ่มีฮัดกล้องเนาะ
ก็ละหัวลูกหมานี่มันลึกงามมาลี
แม่มันไล่น้ำลังปะโทเนาะ
เต็มกระทงเลยบาดนี้นะ
เอ้ย
เออไป
อ้าวขอบอกขอบใจหลายๆน่าจะมาลิ้นไหมได้อจ้ะ
ใจหลายๆกันเลย
บัดมาได้ก็ต้มหลายๆเอามาแบ่งให้กินหน่อยเด้อบ่ได้ห่อซ้ำ
เฮ็ดต้องพัดกันนั่นแหละ
<laughs> ไปโอเค
ไปเอาขอบใจหลายๆเอาบักกล้วยเสี่ยววี่นั่งนะพี่น้องเลยขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮากับบไดมีเนาะ
โอเคโอเค ถึงเนาะ เมือเลยเนาะ สรพงษ์เมือเลยพู้นแหละ นาทรายนานกเขียนพู้นแหละบ้านเพิ่นอยู่พี่น้อง อ่ะ เดินทางตลอดปลอดภัย เสี่ยวจอนเพิ่นๆ
ขอบใจหลาย
ไป อันนี้ฮะ ว่าสิฮื้อออกแล้วสิไปเฮ็ดคอกเป็ดว่ะ เป็ดก็เสียบ่ตัวหนึ่งฮะ บ่เห็นบ่
เสีย ยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
พาหลานว่าเห็นอยู่แถวเฮือนหลาน ไปฮอดพุ่นนะพี่น้อง เนาะพี่น้อง เฮาก็รื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ ยาวเติบอยู่พี่น้อง ก็รื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ ยาวเหยียด อาจสิพออยู่พี่น้อง เดี๋ยวผลการฮื้อนี่ก็ ฮื้อบ่ยากเด้ เฮ็ดน่ะยากพี่น้อง แบบม้างแบบฮื้อนี่คราวเดียวเนาะพี่น้อง <laughs> พอเครือหมากทงหมากถั่วจอนเพิ่นก็ขาดดึกกระถึกเด้อจอนเด้อ โอ้ เครือหมากทงหมากถั่วนี่ <laughs> เพราะว่าก่อน <laughs> ก็มีการสูญเสียอยู่เล็กน้อยเนาะ ถ้าเฮาบ่ฮื้อ เฮาบ่เฮ็ด เฮาก็แฮงสิเสียหลายกว่านี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเสียเลยตัวหนึ่ง จักสิเห็นหรือบ่เห็น อันนี้เครือหมากถั่วพี่น้อง ถั่วไฮ่ อันนี้ก็เป็นขิงเด้อพี่น้อง บ่แม่น ว่านไพรเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเด็กน้อยหยิ่งท้องหรือหยัง เป็นยาสมุนไพรอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง ต้มกินหรือหยัง ต้มใส่น้ำร้อนเนาะ เอาถือออกมาแต่พุ่นเลยพี่น้อง ถือออกมาจากแล้วนะเนาะ เมื่อก่อนเขาก็ขังนี่ ส่วนเห็ดก็ออกเด้อพี่น้อง ออกใกล้ๆเฮือน เห็ดขาวเห็ดหยัง อันนี้หมากถั่วพูพี่น้อง หมากถั่วไฮ่ โอ้ เป็นหมากแล้วพี่น้อง ถั่วพูก็เริ่มเป็นหมากแล้ว เริ่มเป็นดอก เป็นหมากก็มีเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไปทำการแอ้มคอกเป็ดพู้นแหละพี่น้องเนาะ ก็สิทำการม้วนก่อนพี่น้อง ม้วนไปก่อน โอเคพี่น้อง ถ้าเฮาไปซื้อหมู่ก็หลายแสนเด้พี่น้องเด้ ซื้อมาแต่ตอนนั้นเนาะ มันก็ตัวใดเฮาเป็นประโยชน์เฮาก็เก็บไว้ให้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้อง ได้ทั้งอ้อยนำพี่น้อง อ้อย แล้วก็นี่ไม้ตอกข้าวเนาะ ส่วนลุงเพิ่น อันนี้เฮาก็สิปะไว้ก่อนเนาะพี่น้อง สิไปส่งข้าวเด็กๆก่อน คือมืดฟ้ามืดฝนมาอีกละ ไม้บงไม้ไร ได้มา เปิดได้นะจอน เปิดได้นะเปิดได้นะ เฮากะสิขึ้นไปส่งข้าวเด็กๆก่อนพี่น้อง พอจอนเพิ่นเฮ็ดของอยู่ของกินเลย จักมันหยังอันนี้ ปิ้งไก่บ่ พอสิไปตองแน่เนาะ 11 โมงครึ่งเลย ไป เด็กๆคงสิเลิกแล้วแหละ ถ่ายกินข้าวอยู่แล้วเนาะ ไป พ้อกันถึงบ้านบ่ละ โอเคเนาะพี่น้อง เฮากะซื้อมาเขียบซอยแม่เสี่ยวแน่ ป้าลุงก็สิเคยเห็นดอก เฮาเคยไปแวะอยู่เนาะ เพราะว่าพุทธศิลป์เพิ่นกะ เพิ่นหยุดเฮียนบ่แจ่ม หยุด เพิ่นพักเลยเนาะ เพราะว่าบุญนะพี่น้อง ไป ขึ้น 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 คันอยากขึ้น มาเขียบเนาะ โอเค อยาก ขึ้น ขึ้น อยากเลยขึ้นไป ขึ้นไปเทิง เออ ขึ้นไป สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีก่อน สบายดี พุทธ สบายดีก่อน คันอยาก พี่น้อง จอนมันก็เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เฮ็ดกระต้มผัดคือเก่าเนาะ
แม่น แซ่บ อันนี้แซ่บกว่าเก่า หวานกว่าเฮ็ด
เพิ่นเข้าโรงเรียน
ลุงป้านะอาเนาะ ป้าลุง ตอนเที่ยงเลยสิบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะป้าลุงเนาะ สิมาเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะป้าลุง
ปอกไม้สิแกงเนาะป้าลุง
สิแกงอีก
มีเวียกไหนเนาะป้าลุงเนาะ
โอเค
ลงไปต้มเลยเนาะ
เฮาสิกินข้าวกับมะเขียบบัดนี้ กินข้าวกันบัด โอเคเนาะพี่น้อง ส่วนเด็กๆก็กินข้าวกินน้ำไปแล้ว เฮาก็สิขอจบคลิปลาคลิปส่ำนี้ไปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดีนะจ๊ะ สบายดีป้าลุงนะ
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามอาอึ่ง Family เด้อ ให้พี่น้องป้าลุง ลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้า แล้วก็ติดตามช่องน้องแจ็คน้องแจ่มหน่อยเด้อ ผ่านโฆษณาไว้พี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องๆสองคนแน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้อาอึ่ง Family ลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย